กับเงิน 100 นึงอะ มาเฮ็ดบุญกับเจ้าน่ะ นี่ล่ะเงินมื้อนี้ ปัจจัยมื้อนี้ อยากจะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เจ้า ตู้ไหน ไปฮับเพิ่นอันหลวงพ่อเฒ่าเข้าไป ได้บักมูนะ บ่ มันบ่รู้ มันบ่รู้วัดอยู่ไส
เอา จานมาใส่นี่
ได้ละตู้บ่ลูก ใส่ ใส่ พิมพ์ถามแม่มอน แม่มอนก็บ่ตอบเลย ใส่ตู้เนี่ยเอา ขันห้า อันนี้ที่เฮ็ดแบบใดเนี่ย
ครับ พระเลยเด้อ
พระหลวงพ่อเฒ่าอยู่วัดนาคาน่ะ
องค์เดียว บิณฑบาตกลับเพิ่น
ไป ท่านก็เอามา เอามาเลย แล้ว
งานบำเพ็ญกุศล อุทิศให้แก่คุณพ่อบุญเติม ไม่ใช่พ่อบุญกอง เติมผล วันนี้เป็นวันตักบาตร มื้อนี้หลังจากพระสงฆ์ถวายรับภัตตาหารเช้าแล้วก็สิได้แห่อัฐิไปบรรจุธาตุอยู่ในวัดบ้านทรัพย์ไว้เด้อ ลูกหลาน ก็จะได้ส่งไปฮอดวาระสุดท้ายพุ้นละมื้อนี้ อันนี้แขกเนาะนี่เนาะ อันนี้แขกแต่บ่มีหนวดดอก เป็นแขกแต่บ่มีหนวด แขกอยู่แต่บ่มีหนวด แขกมาแต่ไสบ่
เปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกันค่ะ
แขกแต่บ่มีหนวด อันนี้ก็แขกคือกันเด้อ แต่บ่มีหนวดคือกัน อันนี้ก็ได้ แขกแม่นันเนี่ย โอ้ย ขออนุญาตถ่ายอันบ้านงามเนี่ยเด้อ พ่อนาย พ่อนาย เบิ่งแหน่ อันครบยัง อิหยังบอกอันเจ้าภาพเพิ่น ตัวใดยังขาดยังบอกนะ นี่บรรยากาศ โดยรอบของบ้าน บ้านป่า บ้านป่านี่ก็ท้องทุ่งนา โอ้ นี่ ท้องทุ่งนา นี่บ้านเจ้าภาพ บ้านพ่อบุญกองเติมผล
เป็นไดหำเอ้ย
มื้อนี้วันสุดท้าย ทำบุญอุทิศไปให้คุณพ่อ สร้างบุญสร้างบารมี
ไปสู่สวรรค์พุ้นเด้อหำเอ้ยหำ บ่ได้ยอมอ่างกันเลย
นี่ทางเข้าบ้าน โอ้ งาม นี่ก็หลานใหญ่ นี่บ้านพ่อบุญกองเนี่ยบ้านหลังนี้
ตามที่สาคอนเจ้านะ เงินมาน่ะ เงินมื้อนี้ก็ที่ไว้แต่เฮ็ดบุญให้เจ้านั่นล่ะ อย่าเหลียวแนมได้สันหลาย เออ งามหลาย เมียงาม
ภาพบรรยากาศเนาะ โอ้ เนี่ย บ้าน นี่บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่
เย็บดูกอยู่ เย็บดูกอยู่